สวัสดีค่ะคลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีจะเพื่อนมาปักชื่อนักเรียนชายนะคะ เป็นการ บอกทั้ง วัสดุอุปกรณ์นะคะ อันนี้เป็นทั้งหมดเลยที่จะใช้ ซึ่งในคลิปเก่าแม่บ้านยุคไอทีก็เคยบอกไปครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้ทำคลิปของปีนี้นะคะ จะปักชื่อนักเรียนให้ลูกชายค่ะ นักเรียนชายขึ้นเรียนชั้นมัธยมปลายปีนี้ อันนี้เป็นสีด้ายเป็นสีน้ำเงินนะคะ เป็นตรานกยูงที่แม่บ้านยุคไอทีได้ใช้ในการปักเบอร์ 1616 ค่ะ ด้ายจะมีขนาดเล็กนะคะ ด้ายเป็นด้ายเย็บผ้าแบบนี้ เส้นเล็กมากๆ คือเราจะปักเสมือนกับ ที่เขา ปักด้วยจักรคอมพิวเตอร์นะคะ แต่เป็นปักมือ อันนี้ก็จะเป็นสะดึงสำหรับขึงผ้าให้ตรึง อันนี้ก็ เป็นเข็มเย็บผ้าเบอร์ประมาณเบอร์7เบอร์8นะคะ เบอร์เข็มถ้าเบอร์เล็กจะไซส์ใหญ่ แต่เป็น เบอร์ใหญ่จะไซส์เล็ก อันนี้ก็เป็นยางลบเอาไว้ใช้ในกรณีที่เขียนผิดหรือว่าเขียนเลอะเทอะค่ะ ไม้บรรทัดสำหรับวัดขนาดตัวหนังสือ ให้มันมี ขีดบอกเซนติเมตรชัดเจนนะคะ อันดับแรกเราก็มาจัดการ ถอดเสื้อ แกะเอากระดุมเพื่อที่จะ วัดในส่วนที่เป็นตัวหนังสือก่อนค่ะ ที่แยกว่าเป็นเสื้อนักเรียนชายก็เพราะว่าถ้าเป็นเสื้อของนักเรียนชายนั้นจะมี กระเป๋าตรงด้านซ้าย ของตัวเสื้อนะคะ เวลาสวมใส่ เวลาเราจะปักเหนือกระเป๋าขึ้นไปค่ะ ซึ่งการวัดระยะจาก กระเป๋านะคะ ห่างไปประมาณ1เซนติเมตร เผื่อในชื่อนั้นจะมีตัวพยัญชนะที่ มี ตัวหนังสืออยู่ด้านล่างนะคะ หรือว่าที่มีตัวสระเป็นสระอุสระอูประมาณนี้ก็จะสามารถจะเขียนลงไปได้ แล้วก็วัดระยะ ความสูงของ ตัวหนังสือที่เป็นชื่อสกุลนะคะ 0.7 เซนติเมตรค่ะ ไม่ถึง1เซนนะคะ แค่ 0.7 ความสูงประมาณนี้ตัวหนังสือที่เราปักออกมาก็จะสวยพอดีค่ะ พอลากเส้น ความสูงของชื่อสกุลเสร็จแล้วก็ขยับมาฝั่งที่เป็น ตัวอักษรย่อโรงเรียนนะคะโดยเราจะใช้ไม้บรรทัดนี่วัด จากระยะของ เส้นที่อยู่เส้นบนของที่เป็นชื่อสกุลนะคะ ให้อยู่ในระยะเดียวกันเพื่อที่จะให้มันตรงกัน ไม่งั้นแล้วมันก็จะบิดเบี้ยวเวลาเราปักออกมามันจะไม่สวยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาวัดระยะห่างของบรรทัด ที่เราจะเว้น บรรทัดนะคะ 0.7 ถึง 1 เซนติเมตรก็ได้ถ้าเกรงว่ามันจะติดไปเพื่อนก็วัดที่1เซนติเมตรก็ได้แต่แม่บ้านยุทีเว้นไว้ที่ 0.7 ค่ะ ทำไมถึงเว้นระยะเพราะว่ามันจะมีบรรทัดข้างล่างค่ะ ข้างล่างนั้นเราจะ เอาไว้เขียนตัวเลขที่เป็นเลขประจำตัวนักเรียนนะคะ เด็กๆนักเรียนเวลาเขาเข้าแต่ละโรงเรียนเขาจะมีตัวเลขประจำตัวที่เป็นตัวเลขไทยนะคะอันนี้ก็จะเป็นความสูงของตัวย่อโรงเรียน ตัวอักษรย่อโรงเรียนก็วัดที่ 1.3 เซนติเมตรค่ะ เซนกว่าๆเวลาเราเขียนมันจะต้องมีความสูงมากกว่า ส่วนที่เป็นชื่อสกุลค่ะ ส่วนที่เป็น ตัวเลขก็ ให้ มีขนาดเท่าๆกับ ชื่อสกุลก็คือ 0.7 เซนติเมตรค่ะ เวลาเราเขียนออกมาเป็นตัวเลขมันก็จะพอดีจะดูสวยไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป ความสูงเท่ากับ ชื่อสกุล พอได้แล้วเราก็ มาจุดส่วนที่เป็นกึ่งกลางของฝั่งขวานะคะของตัวเสื้อเพื่อจะเวลาเราเขียน มันจะได้เขียนอยู่ตรงกลางพอดี พยายามวัดทุกส่วนนะคะเวลา เรากะเอาบางทีเรากะแล้วเขียนออกมาแล้วมันไม่ balance ไม่อยู่สมดุลนะคะมันก็จะดูไม่สวย ก็ลากเส้นความสูงของ ตัวอักษร ทั้งตัวอักษรย่อแล้วก็ชื่อสกุลเสร็จ แล้วก็มาฝึกร่าง ส่วนที่เป็นทั้งเป็นตัวย่อแล้วก็ ชื่อสกุลนะคะลงในสมุดก่อนแบบนี้ ถ้าใครที่เขียนคล่องแล้วก็อาจจะเขียนลงไปใน เนื้อผ้าเลยก็ได้ค่ะแต่ถ้าเป็นคนที่กำลังฝึกทำนะคะก็ให้เขียน ในสมุดก่อนที่มีเป็นสมุดขีดเส้นตีเส้นนะคะ เวลาเราเขียนตามเราก็จะดูง่าย ยิ่งถ้าใครที่ยังไม่ถนัดในการเขียน เป็นตัวหนังสือที่เป็นตัวหนังสือริบบิ้นนะคะ ตัวหนังสือแบบนี้เขาเรียกว่าตัวหนังสือริบบิ้นสำหรับในการ ปักชื่อเนี่ยต้องเขียน ลงบน กระดาษในสมุดเป็นสมุดเก่าๆของลูกๆก็ได้ค่ะ แล้วเราค่อยมาเขียนลงไปบนเนื้อผ้าจริงแบบนี้ นี่แม่บ้านยุคทีนี่คือเหตุผลที่ต้องใช้ยางลบนะคะ เขียนตัวใบไม้กับมอม้าคือมันไม่ค่อยถนัดเพราะว่าต้องใช้กล้องอยู่ตรงหน้าด้วยนี่ก็มาลบแล้วก็เขียนลงไปใหม่ ให้ ตัวหนังสือไม่เหออกจากกันนะคะ ให้ เป็น แนวตรงเท่าๆกัน ต่อไปก็จะเป็นชื่อและสกุลค่ะ ก็เขียนเหมือนกันค่ะ เขียนลงไปเพื่อให้ เราสามารถที่จะเขียนถูก ดูแล้วในสมุดเขียนแบบนี้เวลาไปเขียนลงไปในผ้าที่เป็นเนื้อผ้าก็จะทำให้ไม่เขียนผิดด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเขียนผิดก็คือลบ ถ้าใครยิ่งถ้าไม่ค่อยถนัดในการเขียนนะคะทำใหม่ๆนี่ต้องฝึกแบบนี้เลย จะทำให้เราไม่พลาดค่ะ อันนี้เป็นชื่อของลูกชายค่ะ ตุลยวัฒน์มงคล ถ้าในกรณีของ เพื่อนๆที่เป็น ชื่อนามสกุลลูกยาวๆนะคะ เราก็ต้องกะให้มันถูกด้วย เวลาเราเขียนลงไปใน เนื้อผ้านี่ต้องกะให้ถูก ความยาวความกว้าง ชื่อสกุลของแต่ละบุคคลไม่เท่ากันนะคะ ถ้ากะ ไม่พอดีเวลาเขียนออกมาก็จะอาจ ติดซ้ายไปหน่อยติดขวาไปหน่อยก็จะไม่ค่อยสวย คราวนี้เราได้แล้วนะคะ เหมือนเดิม พอเราร่างลงไปในสมุด ที่เป็นสมุด มีเส้นนะคะ ได้แล้วเราคิดว่าทำสวยแล้วก็ เอามาเขียนมาลาก ลงบนเนื้อผ้าที่เป็นเสื้อนักเรียนเด็กๆเลยค่ะ เวลาเขียนแม่ไม้ทีนี่ถึงจะทำมานานเป็น สิบกว่าปีแล้วนะคะทำตั้งแต่สมัยยังไม่มีบุตรยังไม่มีลูกๆยังไม่แต่งงานตั้งแต่เป็นสาวฝึกทำเนี่ย ก็ยังต้องลบนะคะ เพราะว่าเราเขียนไปบางที เนื้อผ้าที่เราซื้อมาเนื้อผ้าไม่แน่นเป็นแบบ ผ้าไม่ค่อยดีเนี่ยก็จะ เขียนยากค่ะ อันนี้เป็นเนื้อผ้าของผ้ายี่ห้อที่มันดีๆหน่อย เนื้อผ้าแน่นก็จะไม่ต้องเขียนหลายรอบ แต่ก็มีลบค่ะ เพื่อที่จะให้ตัวหนังสือออกมาสวย พอเขียนเสร็จทั้งสองด้านนะคะ เราก็มาใส่สะดึงค่ะ ใส่ส่วนด้านล่างเข้าไปข้างใน เสร็จแล้วก็เอาด้านบนที่เราจะล็อกเอาไว้อยู่ข้างนอกแบบนี้ค่ะ ขึงผ้าให้ตึงเลยนะคะ ขึงให้ตึงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งปักง่าย ต่อไปก็ร้อยด้าย ด้ายเนี่ยต้องทบเป็น2เส้นนะคะ เพราะว่าด้ายเส้นเล็ก แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัด เพราะว่าเวลาเราปักไปเนี่ยปักไปถ้าใครปักยังไม่ค่อยชำนาญนะคะ ด้ายมันจะพันกัน ด้ายเส้นเล็กแต่ว่า เวลาเราปักขึ้นลงบนเนื้อผ้านะคะ มันสัมผัสกับเนื้อผ้าเนี่ยมันก็จะทำให้ด้ายนั้นพันกันได้ง่าย แล้วก็ ขาดหลุดลุ่ยได้ง่าย แต่ถ้าเป็นด้ายแบบดีหน่อยนะคะ ก็จะไม่ขาด ถ้าใช้ ด้ายที่ เหนียวกว่านี้นะคะ ที่เป็น ยี่ห้อ วีนัสอันนั้นจะเหนียวแต่ว่า จะเส้นเล็กกว่านี้มากเวลาเราปักต้องใช้เวลานานมากเพราะว่ากว่าเขาจะแน่นติดกันนะคะเพราะว่าการปักเนี่ยต้อง สอด ฝีเข็มให้ได้ระยะ แล้วก็ให้เขาแน่นเพื่อที่จะ ให้ส่วนที่เราปักนั้นทึบ ปิดส่วนที่เป็นผ้านั้นผ้าสีขาวที่เป็นสีพื้นให้หมดเลย การปักก็เหมือนเดิมที่แม่บ้านยุคทีเคยบอกนะคะ แนวเฉียงขึ้นลง 45 องศา แล้วก็ต้องปักเป็นระยะไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับเราเย็บผ้าด้วยจักรเลย พอเสร็จแล้วแบบนี้ก็มาเก็บซ่อนปลายด้ายนะคะ ปลายเส้นด้ายด้านหลังข้อดีของการปัก ชื่อด้วยมือมันนอกจากจะทำให้เราประหยัดเงินแล้วนะคะยัง ช่วยให้เสื้อที่เราปักนั้นสามารถที่จะแก้ได้ถ้าสมมติว่า เสื้อนั้นเราปักให้กับ พี่ ให้กับเจ้าของชื่อนี่แหละของเสื้อนี่แหละพอเราไม่ได้ใช้แล้วเราสามารถที่จะส่งต่อให้กับรุ่นน้องๆหรือญาติๆได้ค่ะ มันเลาะออกง่าย ปักแล้วก็เลาะออกง่ายแต่ถ้าเป็นเราปักด้วยจักรนั้นจะกินเนื้อผ้าส่วนที่ปักเลยนะคะ จะเย็บกินตรงส่วนที่เป็นเนื้อผ้าที่เป็นตัวหนังสือทั้งหมดเลย เวลาเลาะออกเสื้อก็จะขาดแต่ถ้าเป็นปักด้วยมือแบบนี้สามารถที่จะเลาะออกได้ง่ายๆซึ่งวิธีการเลาะผ้า ที่ปักด้วยมือแม่บ้านยุทีได้มีวิธีบอกไปแล้วนะคะในคลิปเก่าย้อนไปดูได้เลยนะคะการปักผ้าแม่บ้านยุทีได้ทำมาตั้งแต่ คลิปแรกๆเลยตั้งแต่เริ่มทำช่องเลยค่ะ มีเยอะ หลายท่านเห็นเป็นบางคลิปบอกว่าให้ทำให้ละเอียดมีละเอียดมากทั้งวิธีการเขียน ตัวหนังสือที่เรียกว่าตัวหนังสือริบบิ้นสำหรับในการปักชื่อ กอไก่ถึงฮอนกฮูกมีหมดเลยค่ะ มีตัวสระมีตัวพยัญชนะมีตัวเลขไทยที่ใช้ในการเขียนเป็นเลขประจำตัวของนักเรียนนะคะ นักเรียนที่เข้าไป สถานศึกษาแต่ละที่เขาก็จะมีเลขประจำตัวรันไป ว่าเราเป็นเลขประจำตัวนี้นะคะตั้งแต่เริ่มต้นเปิดโรงเรียนนั่นแหละ ของสถานศึกษาแต่ละที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขไทยด้วยค่ะแต่เลขอาราบิกแม่บ้านยุทีก็ทำเอาไว้ ตัวอักษรภาษาอังกฤษก็มีเพื่อนๆสามารถที่จะย้อนไปเปิดชมได้เลยค่ะเป็น playlist เลยก็มีค่ะทำเกี่ยวกับการปักผ้าโดยตรงเลยปักผ้าด้วยมือนี้แหละค่ะ ก็จะมีสอนละเอียดอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เหมือนกับเอามาฟื้นฟูงานนะคะ ทำงานให้ลูกก็จะมีปะปนกันไปแบบนี้นะคะทั้งงานบ้านส่วนที่เป็นอาหารเป็นส่วนใหญ่แล้วก็งานฝีมือที่แม่บ้านยุทีพอทำได้แล้วก็นำมาแบ่งปันมาแนะนำเพื่อนๆ และในช่วงนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่เด็กๆจะเปิดเทอมแล้วนะคะ แม่บ้านยุทีก็จะมีสาระความรู้แบ่งปัน ปะปนกันไปกับการทำเมนูอาหารนะคะ การปักผ้าการปัก ชื่อด้วยมือแม่บ้านยุทีนั้นทำเป็น playlist เลยค่ะ มีมาตั้งแต่เริ่มต้น ทำช่องใหม่ๆเลยค่ะ ทำไว้เยอะ หลายๆท่านที่เห็นเป็นแค่บางคลิปก็สามารถที่จะย้อนเข้าไปชมได้เลยค่ะ วิธีการปักวิธีการเขียน มีแนะนำให้ค่อนข้างจะละเอียดอยู่ค่ะ และสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการนำสาระความรู้เกี่ยวกับงานฝีมือ การปักผ้านะคะ การปักชื่อนักเรียน ซึ่งอาจจะเป็นคล้ายๆกับเป็นคลิปซ้ำแต่ว่าเป็นคลิปที่ทำขึ้นใหม่นะคะ ได้ปักชื่อให้กับลูกชายก็เลยถือโอกาสถ่ายมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านยุคทีด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ